เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงแหล่งทุนนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นึงครับจะไปพูดคุยกันเรื่องของการอนุมัติสินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการประมงเฟสสองนะครับเป็นอย่างไร พูดคุยกับคุณเฉลิมชัยสุวรรณรักษ์อธิบดีกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในช่วงแหล่งทุนนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบของกล่องใส่ของอเนกประสงค์พร้อมกับไดอารี่จากธนาคารออมสินนะครับเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับ แล้วก็ส่งคำตอบของท่านมาทาง เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้ช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับ เอส เอ็ม เอส นั้นพิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับในทางรายการก็จะใช้ระบบการ สุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้รายงานถึงความสำเร็จของการจัดงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ครั้งที่หนึ่งนะครับซึ่งปรากฏว่าสามารถที่จะช่วยลูกค้าได้เป็นจำนวนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน รายด้วยกันนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับได้รายงานความสำเร็จของการจัดงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ครั้งที่หนึ่งนะครับซึ่งปรากฏว่าสามารถช่วยลูกค้าได้เป็นจำนวนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน รายด้วยกัน นี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินครับได้รายงานความสำเร็จของการจัดงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ครั้งที่หนึ่งนะครับซึ่งปรากฏว่าสามารถที่จะช่วยลูกค้าได้เป็นจำนวนเท่าไหร่นี่คือคำถามนะครับส่งคำตอบมา เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับ ประจำวันที่เจ็ดพฤศจิกายนก็บอกไปแล้วนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นผู้โชคดีจากจังหวัดชลบุรีคุณโสภิตบุญแสงเรืองนะครับมาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อบ้านกู้ปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับเหมาะสำหรับคนที่อยากจะมีบ้านสามารถนำสินเชื่อดังกล่าวไปใช้ในการซื้อบ้านก็ได้สร้างบ้านก็ได้นะครับหรือว่าจะต่อเติมจะซ่อมแซมหรือ แม้กระทั่งการรีไฟแนนซ์จากสถาบันการเงินอื่นๆก็ได้เช่นกันนะครับกรณีที่ผู้ขอสินเชื่อทำประกันชีวิตเพื่อประกันสินเชื่อ ทางธนาคารจะคิดอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยสามปีอยู่ที่ร้อยละ สองจุดหกห้า ต่อปีนะครับพร้อมกับจะได้รับเงื่อนไขพิเศษก็คือช่วงหกเดือนแรกนั้นสามารถที่จะ เลือกไม่ชำระเงินค่างวดได้นะครับแล้วหลังจากนั้นยังมีสิทธิ์ที่จะเลือกชำระเงินค่างวดแบบผ่อนชำระต่ำเป็นเวลานานหกเดือนนะครับโดยเงินต้นหนึ่งล้านบาทผ่อนชำระเพียงเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะได้มีสภาพคล่องรองรับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหรือว่าจะเลือกผ่อนชำระตามค่างวดปกติก็ได้เช่นกันนะครับนอกจากนี้ครับธนาคารออมสินยังจะยกเว้นค่าจัดทำนิติกรรมสัญญา ค่าบริการสินเชื่อรวมทั้งกรณี Refinance ซึ่งหากมีวงเงินสินเชื่อเคหะเกินหนึ่งล้านบาทขึ้นไปก็จะไม่ต้องเสียค่าจดจำนองนะครับและยัง ซึ่งหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขก็ต้องเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับโดยขณะนี้ได้เปิดให้ยื่นขอสินเชื่อดังกล่าวแล้วจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้สามารถยื่นได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะครับส่วนเรื่องของการจัดทำนิติกรรมสัญญาต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือจะเป็นที่ Facebook Fanpage ก็เข้าไปที่ จี เอส บี Society ก็ได้เช่นกันนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากสองประเภทด้วยกันนะครับคือเงินฝากเผื่อเรียกเพื่อการเกษียณเจ็ดปีและอีกประเภทหนึ่งก็คือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบสามเดือนนะครับสำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณเจ็ดปีนั้นจะเป็นเงินฝากระยะยาวคือเปิดรับฝากเป็นเวลานานเจ็ดปีด้วยกันเหมาะสำหรับการเก็บออมไว้ใช้ในยามเกษียณนะครับธนาคารจะให้ดอกเบี้ยเป็นแบบ Step Up สูงสุดจะอยู่ที่ร้อยละ สิบจุดศูนย์ศูนย์ ต่อปีนะครับเปิดให้ลงทะเบียนจองสิทธิ์รับฝากเปิดแล้วนะครับทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะเป็นทาง ไลน์ Official ก็เข้าไปที่ จี เอส บี Society ก็ได้เช่นกันนะครับ เปิดให้ลงทะเบียนจองสิทธิ์จนกว่าจำนวนวงเงินในโครงการจะหมดลงนะครับส่วนเงินฝากอีกประเภทหนึ่งคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบสามเดือนจะมีระยะเวลาในการฝากนานสิบสามเดือนนะครับอัตราดอกเบี้ย จะเป็นแบบ Step Up เช่นกันสูงสุดจะอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดห้าศูนย์ ต่อปีนะครับเปิดรับฝากแล้วเช่นกันนอกจากนี้ครับธนาคารออมสินยังได้เปิดตัวบริการใหม่คือแอปพลิเคชัน Coach ออมนะครับซึ่งจะเป็นตัวช่วยในการวางแผนการออม ซึ่งผู้ที่ใช้งานสมาร์ทโฟนในระบบปฏิบัติการ Android สามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็ทดลองใช้แอปพลิเคชันดังกล่าวได้แล้วนะครับโดยเข้าไปที่ Google Play Store ส่วนระบบปฏิบัติการ iOS นั้นสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ทดลองใช้ได้ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงแหล่งทุนเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องการ เสริมสภาพคล่องผู้ประกอบการประมงนะครับโดยสินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่องผู้ประกอบการประมงเฟสสองซึ่งได้มีการอนุมัติไปเรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนวงเงินก็ประมาณ ห้าพัน ล้านบาทพูดคุยกับคุณเฉลิมชัยสุวรรณรักษ์ อธิบดีกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณเฉลิมชัยครับ
ครับสวัสดีครับคุณพิรพัฒน์สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ ครับสินเชื่อนี้มีที่มาที่ไปยังไงครับคุณเฉลิมชัยครับ
ครับ สินเชื่อ เขาเรียกว่าสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะครับเสริมสภาพคล่องผู้ประกอบการการประมงระยะที่สองเนี่ยก็ที่มาที่ไปจริงแล้วเนี่ย
ครับ
มันต่อจากเฟสที่หนึ่งคือเฟสที่หนึ่งเนี่ยตอนนั้น เมื่อปีหกสามนะครับชาวประมงผู้ประกอบการทั้งหลายก็มีความเดือดร้อนในเรื่องของ
ครับ
สภาพคล่องเรื่องเงินทุนที่จะมาใช้ในการประกอบกิจการคำว่าประกอบกิจการก็หมายความว่าหนึ่งมาปรับปรุงสภาพเรือสองปรับปรุงเครื่องยนต์อะไรต่างๆให้มันมีสมรรถนะที่ดีขึ้นหรือลดค่าใช้จ่ายให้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 ดีขึ้นนะครับ
ครับ
ซึ่ง ในการ หาแหล่งทุนให้กับผู้ประกอบการเนี่ย ก็โดยปกติแล้วเนี่ยแหล่ง ทุนต่างๆที่เป็นธนาคารพาณิชย์เนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดทีนี้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็มีการปรึกษาหารือกันกับสมาคมการประมงและก็ผู้ประกอบการต่างๆโดยการผลักดันของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับดรเฉลิมชัยศรีอ่อนก็คุยกับธนาคารออมสินธนาคารธกสซึ่งเป็นธนาคารของภาครัฐเนี่ยก็ให้มีการ กำหนดวงเงินขึ้นมาส่วนหนึ่งที่จะให้ผู้ประกอบการด้านการประมงเนี่ยใช้เพื่อไปปรับปรุงกิจการนะครับซึ่งก็ในระยะที่หนึ่งเนี่ยเรามีวงเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อย กว่าล้านบาทนะครับที่จะให้ให้ชาวประมงได้ใช้นะครับจนกระทั่งเรามีช่วงระยะเวลาในการที่จะให้สมัครเข้ามาประมาณหนึ่งปีนะครับเพราะฉะนั้นเราในระยะที่หนึ่งเนี่ยเราจะหมดเวลาไปเมื่อวันที่
ครับ
ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นกระบวนการในขั้นตอนการ สกรีนหรือว่าการทำการบ้านของของธนาคารเพื่อจะอนุมัติสินเชื่อกับชาวประมงนะครับซึ่งในในทั้งหมดเนี่ย ในตอนแรกเนี่ยก็มีผู้เข้าร่วมโครงการประมาณ ห้าพัน กว่ากว่ารายนะครับ
ครับ
ได้รับการพิจารณาสินเชื่อไปแล้ว สองพัน สองร้อย กว่ารายนะครับก็ยังมีความต้องการที่จะ ขอที่จะ ให้มีวงเงินเพื่อจะปรับปรุงกิจการอีกอีกเป็นเฟสที่สองเพราะฉะนั้นทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้เสนอครม.เพื่อให้พิจารณา เรียกว่าต่ออายุในโครงการนี้อีกเมื่อ
อืม
ซึ่งครม.ได้มีมติเห็นชอบเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบห้าที่ผ่านมานะครับในวงเงินห้าร้อย ห้าพัน ล้านบาทนะครับที่จะให้ผู้ประกอบการด้านการประมงไป ขอสินเชื่อจากทั้งสองธนาคารดังที่กล่าวมาแล้วครับทั้งธนาคารออมสินและก็ธนาคารธกสครับ
ครับ อืมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครบ้างครับที่เข้าข่ายแล้วน่าจะมีสิทธิ์ขอสินเชื่อได้เนี่ย
ครับก็จะมี ผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของเรือประมงนะครับที่มีขนาดเรือตั้งแต่หกสิบตันกรอสขึ้นไปแล้วก็เรือที่ต่ำกว่าหกสิบตันกรอสลงมานะครับคือที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าในเรือที่มีขนาดตั้งแต่หกสิบตันกรอสเนี่ย ท่านจะได้ไปขอสินเชื่อจาก ธนาคารออมสินนะครับอันนี้ก็จะจะแยกกันลูกค้าของเป็นสอง
อ๋อ
สองส่วนนะครับ
ครับครับ
หกสิบตันกรอสขึ้นไปเนี่ยไปขอจากธนาคารออมสินซึ่งจะมีวงเงินให้กู้ในแต่ละรายเนี่ยไม่เกินสิบล้านบาทต่อรายนะครับถ้า
ครับ
ขนาดเรือต่ำกว่าหกสิบตันกรอสลงมาเนี่ยก็จะไปขอกู้กับธนาคารธกส วงเงินก็จะไม่เกินรายรายละห้าล้านบาทนะครับอันนี้ก็จะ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 สามารถที่แยกลูกค้าได้ทีนี้เจ้าของเรือที่ที่มี
อืม
ทะเบียนเรือไทยนะครับถูกต้องจากกรมเจ้าท่าแล้วก็มีใบอนุญาตทำประมงพาณิชย์ จากกรมประมงเนี่ยอันนี้ถือว่าก็มีสิทธิ์ที่จะมาสมัคร เข้ารับบริการขอสินเชื่อทั้งทั้งสองธนาคารนี้ได้อยู่แล้วขึ้นอยู่ขนาดของเรือที่ท่านเป็นเจ้าของครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเขาจะรู้ตัวแล้วใช่ไหมฮะ
โดยปกติจะรู้ตัวแล้วครับเพราะว่าเราประชาสัมพันธ์ตั้งแต่เฟสที่หนึ่งมาเป็นต้นมาแล้วก็เฟสที่สองก็เป็นความต้องการของ พี่น้องชาวประมงเองนะว่าต้องการให้รัฐบาลได้ช่วยนะซึ่งรัฐบาลก็ช่วยแล้วเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
ตอนนี้สิ่งที่เขาเตรียมตัวก็คือก็เตรียม หลักฐานเอกสารต่างๆมายื่นกับสำนักงานประมงจังหวัดในแต่ละจังหวัดยี่สิบสองจังหวัดชายทะเลนะครับ
ครับ
เพื่อจะ รวบรวมหลักฐานแล้วก็ทางสำนักงานประมงจังหวัดก็จะส่ง คำขอและก็หลักฐานเหล่านี้ให้กับทั้งสองธนาคารดังกล่าวตามประเภทของเรือที่ที่ที่ทางเจ้าผู้ประกอบกิจการได้เป็น
ครับ
มีความประสงค์ครับ
อ๋อหมายถึงว่าเขาไม่ต้องไปยื่นเองเหรอฮะ
ตอนนี้ ทางสำนักงานประมงจังหวัดจะยื่นให้ก่อน
อ๋อครับ
แล้วเสร็จแล้วธนาคารก็จะนัด จะนัดทางเจ้าของเรือนะครับไปพิจารณาในเรื่องของความสมบูรณ์ของเอกสารหลักฐานแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการพิจารณาในเรื่องของหลักทรัพย์อะไรต่างๆในการที่จะ
อืม ครับครับ
ที่จะ ทำรายละเอียดกันนะครับ
อืมแสดงว่าเจ้าของเรือที่จะไปยื่นเนี่ยก็ต้องเป็นเรือที่ขึ้นทะเบียนไว้อย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลยนะเนี่ย
ครับถูกต้องครับต้องต้องมีเป็นเรือที่มีขึ้นทะเบียนนะครับ
อ๋อ
แล้วก็คือขึ้นเรือขึ้นทะเบียนตอนนี้ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าเรือที่ขึ้นทะเบียนตอนนี้ทั้งเรือประมงพาณิชย์ก็เราต้องมีทะเบียนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไม่งั้นเราก็จะผิดกฎหมายส่วนเรือประมงพื้นบ้านเองก็มีทะเบียนนะครับตอนนี้เพราะว่าทางกรมเจ้าท่าเองก็ได้เปิดรับจดทะเบียนของเรือประมงพื้นบ้านนะครับซึ่งมีขณะนี้อยู่ที่ประมาณ
ครับ
ห้าหมื่น กว่าลำนะครับเรือเหล่านี้ก็สามารถที่จะเข้าสู่
ครับ
การใช้บริการของสินเชื่อจากทั้งทั้งสองธนาคารได้เช่นเดียวกันนะครับ
อ๋อเราเราไม่ได้จำกัดใช่ไหมฮะอืม
ขึ้นอยู่กับความจำเป็นครับไม่ไม่จำกัดครับขึ้นอยู่ความจำเป็นว่าเราต้องการเงินทุนนี้ไปปรับปรุงกิจการ
อืม
ด้านไหนนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งก็อันนี้อยู่ที่แผนการดำเนินการของผู้ประกอบกิจการหรือเจ้าของเรือประมงเองครับ
อ๋อแสดงว่าไม่จำเป็นต้องเป็นทุกรายก็ได้ใช่ไหมฮะเอาเฉพาะคนที่มีความจำเป็นเท่านั้นเอง
ครับก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับคนที่มีความจำเป็น
ครับ
นะครับมาเข้าถึงหลักการมามาเข้าถึงธนาคารทั้งสองธนาคารนี้โดยที่ เรื่องนี้จะมีผลประโยชน์ที่ผู้ประกอบการจะได้ประโยชน์ก็คือทางรัฐบาลนะครับจะช่วยเหลือเรื่องดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละสามนะครับหมายความว่า
ต่อปีนะฮะ
รัฐบาลจะรับภาระไปอ่าครับ รับภาระร้อยละสามของดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นเนี่ยช่วยท่านนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะจ่ายเฉพาะส่วนต่างที่ที่ธนาคารคิดสมมติธนาคารคิดที่อ่าอ่าหกบาทนะครับ
อืม อ่าฮะ
ร้อยละหกร้อยละหกต่อปีทาง
ก็จ่ายร้อยละสาม
รัฐบาลก็จะช่วยสามนะครับท่านก็จ่ายสามบาทนะครับอันนี้ก็คือหลักการที่ทางครม.ได้เห็นชอบมาครับ
อืม ครับแต่ถ้าถ้าจะให้เป็นเป็นรูปธรรมหน่อยเนี่ยคุณเฉลิมชัยครับหมายความว่าถ้าเออเราเราเราจะเอาสินเชื่อนี้มาปุ๊บเราต้องจ่ายดอกเบี้ยสามเปอร์เซ็นต์ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่จะเอาไปลงทุนเนี่ยมันก็ต้องได้มากกลับคืนมามากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ มันถึงจะคุ้มค่า
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืมครับก็ท่านก็ต้องคิดก่อนนะฮะเจ้าของเรือประมงทั้งหลาย <laughs> ว่า
ครับต้องต้องต้องคิดให้รอบคอบครับอย่างเช่นการการการที่จะได้
ต้องคิดก่อน
รายได้ขึ้นมาเพื่อจะไปจ่ายดอกเบี้ยได้เนี่ยหนึ่งนะครับผมผมเชื่อมั่นว่าหนึ่งต้อง
ครับ
ไป ไป ลดต้นทุนนะลดรายจ่ายที่ท่านอาจจะมีรายจ่ายอยู่มากกว่าเดิมอยู่แล้วนะครับเช่น
อ่า
สมมติเรื่องสภาพเครื่องยนต์ต่างๆที่มันเก่าล้าสมัยนะครับก็เปลี่ยนเครื่องให้มันทันสมัยขึ้นนะครับไม่ไม่ไม่กินน้ำมันซึ่งตอนนี้น้ำมันก็อย่างที่เราทราบกันอยู่น้ำมันจะเป็นราคาแพงเพราะฉะนั้นถ้าเครื่องยนต์ได้รับการเปลี่ยนหรือว่าการซ่อมแซมบำรุงที่มันดีขึ้นนะครับก็
อ่าเปลี่ยนเครื่อง ครับ อืม ครับ
จะทำให้ลดค่าใช้จ่ายเรื่องน้ำมันลงไปนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยอันที่สองเรื่องเทคโนโลยีในการ
อืม
ที่ต้องใช้แรงงานมากๆเนี่ย
ครับ
ที่จะต้องจ้างคนต่างๆเนี่ยถ้าเราปรับมาใช้เทคโนโลยีที่มาทดแทนแรงงานคนก็จะช่วยได้ในการเรื่องของการจ่ายค่าแรงซึ่งอาจจะลงทุนครั้งแรกดูจะมากแต่ว่า
อ่า
ในระยะต่อไปก็เชื่อว่าน่าจะน่าจะคุ้มทุนนะครับ
อืม
ครับ
ครับ เราเราครอบคลุมกิจการที่เฉพาะเรือประมงอย่างเดียวหรือเปล่าครับหรือว่าบริบทอื่นด้วยฮะ
ตอนนี้โครงการนี้ไปให้เฉพาะเจาะจงกับเรือประมงก่อนครับ
เรือประมงก่อนอืม
เพราะว่าโครงการโครงการอื่นๆก็ก็มีครับ ที่ได้พูดคุยกับคุณจิรพัฒน์ก็กรมประมงเองและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็มีโครงการดีๆอยู่หลายส่วนเช่นเรื่องของ
ครับ
กองทุนสงเคราะห์เกษตรกรที่ช่วยให้กับ เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งนะครับรายละ
ครับ
ห้าแสน บาท จำนวน หนึ่งพัน หนึ่งพัน รายก็ตกห้าร้อยล้านบาทอันนี้ก็ก็ได้ได้มีโครงการที่ครม.เห็นชอบไปแล้วเมื่อเดือนประมาณกันยายนที่ผ่านมานะครับในวันนี้พฤศจิกายนก็เป็นเรื่องของชาวประมงเป็นการช่วยในระยะที่สองนะครับ
ครับ อืม ครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่พูดง่ายว่าต้องสำรวจตัวเองก่อนแล้วกันนะฮะถ้าเกิดท่านมีความจำเป็นก็ควรจะเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดว่าไม่ไม่จำเป็นก็ไม่เป็นไรมั้งฮะแล้วแต่แต่ส่วนมากก็ควรจะเป็นนะฮะ
ครับ ครับก็คือถ้าไม่จำเป็นต้องต้องมีหนี้ก็ก็ก็ถือว่า
ก็ดี
ก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าจำเป็นหาจากแหล่งทุนอื่นไม่ได้เพราะว่าธนาคารพาณิชย์อย่างที่เราทราบกันอยู่ว่า
ก็ดี ฮะ ครับ อืม
เรื่องเรือประมงเนี่ยการใช้หลักทรัพย์ต่างๆเนี่ย
เขาปล่อยไหมครับปกติเขาปล่อยไหม
ปกติจะปล่อยยากครับปล่อยยาก
เดี๋ยวฮะโอ้ทำไมครับเพราะอะไรครับ
ครับผมปล่อยยากเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเขามองว่าทรัพย์สินที่เป็นเรือประมงเนี่ยอาจจะ อ่ามันไม่ใช่ทรัพย์สินที่เป็นอยู่ประจำที่นะครับเรือจะ
อ๋อมันไม่ใช่อสังหาริมทรัพย์อ๋อ
ลอยไปลอยมาใช่ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นการพิจารณาเรื่องสินเชื่อเนี่ยจะค่อนข้างยากอันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะครับแต่ว่า
ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า
เมื่อมาเมื่อมาทำกับทั้งสองธนาคารอันนี้ผมก็คือโดยผ่านกลไกของรัฐก็คือสำนักงานประมงจังหวัดเองหรือว่ากรมประมงเองเข้าไปเป็นผู้ดูแลเรื่องโครงการเพราะฉะนั้นในเรื่องของเรือประมงเนี่ยคงจะไม่หายไปไหนแล้วก็ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ทางเรือประมงเองเนี่ยก็ก็ ยังมีความจำเป็นต้องต้องประกอบอาชีพกันอยู่เยอะนะครับเพราะว่า
ครับ
หลายหลายส่วนก็จะเลิกกันไปเพราะฉะนั้นคนที่ยังอยู่เนี่ยผมว่าเราก็จะสามารถที่จะได้ส่วนแบ่งของสัตว์น้ำที่ที่มากขึ้นนะครับอันนี้ในมุมมองของการใช้ทรัพยากรนะครับ
อืม ฮ่าฮ่า
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ท่านก็ต้องปรับปรุงเรื่องประสิทธิภาพของการ การจับด้วยของการลงทุนด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น
อืม
เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าจะ พูดถึงยังประโยชน์ให้กับตัวชาวประมงได้ในขณะนี้ครับ
ครับ ครับคุณเฉลิมชัยผมถามเป็นความรู้นิดหนึ่งปกติถ้าเป็นสมัยก่อนสมัยไหนไม่รู้นะฮะเอ่อเวลาที่เขาจะลงเครื่องไม้เครื่องมืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งส่วนของของการประมงด้วยเนี่ยเขาได้คำนึงถึงหลักเกณฑ์กฎกติกามากน้อยขนาดไหนฮะสมัยก่อน
คือสมัยก่อนถ้าเราพูดถึงก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับที่ที่จะมีพรกการประมงเข้ามาที่เป็นฉบับใหม่นะครับหลังจากที่ไทยประเทศไทยโดน
ครับครับ ครับครับ
ไอ ยู เนี่ยสมัยก่อนก็การทำอาชีพประมงเนี่ยก็เรียกว่า ค่อนข้างอิสระนะครับการจะ
ฮะเป็นยุคทองใช่ไหมยุคนั้น
ปรับปรุงเรือหรือว่าจะอะไรต่างๆก็ค่อนข้างจะไม่ได้มีใครใครไปควบคุมเท่าไหร่นักนะครับรวมทั้ง
อืม ครับ
เรื่องของเครื่องมืออย่างเช่นเรื่องอวนต่างๆเนี่ยสมัยก่อนก็มีกำหนดไว้นะครับมีกำหนดไว้ชัดเจนแต่ว่า
ครับ
ก็อาจจะมีคนที่หลีกเลี่ยงหรือว่าหลบเลี่ยงไปใช้เครื่องมือที่ไม่ถูกต้องนะครับก็ก็มีอยู่แต่วันนี้
อืม
ในกระบวนการการ ทำงานการตรวจสอบของเจ้าที่ประมงเองแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกรมเจ้าท่าเองก็เอาจริงเข้มงวดกวดขันกับเรื่องของการทำผิดกฎหมายอย่างอย่างอย่างเต็มที่นะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เลยทำให้ทำให้ชาวประมงเองก็ต้องปรับปรุง
ซึ่ง
สภาพเรือให้มัน ให้มันเรียกว่าอยู่ใน สภาพที่ดีและก็ถูกสุขอนามัยด้วยเพราะว่าอันหนึ่งที่เราดูก็คือเรื่องของการเก็บรักษาสัตว์น้ำเนี่ยต้องมีความสดสะอาดและก็ถูกสุขอนามัยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นข้อรังเกียจในการบริโภคครับ
ฮะ ครับ อืมครับเรียกว่าทุกขั้นตอนก็สะอาดขึ้นแล้วมันก็ดูดูแล้วแบบไม่เขาเรียกไม่ไม่ไม่เทาๆเหมือนสมัยก่อนสักเท่าไหร่แล้วนะฮะพูดง่าย
ครับก็
แจ่มใสขึ้นเยอะอืม
ก็พยายามปรับปรุงทุกภาคส่วนครับช่วยกันปรับปรุงให้ดีขึ้นเยอะนะครับจนกระทั่งเราสามารถปลดใบเหลืองได้เมื่อปีหกสองครับ
ครับ ฮะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวปริมาณของเรือประมงปริมาณการจับสัตว์น้ำแต่ละปีแต่ละปีก็อยู่ในความดูแลซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาขาดแคลนนะใช้คำนี้ได้ใช่ไหมฮะ
เราพยายามบริหารไม่ให้ขาดแคลนครับโดยจริงๆแล้วเนี่ยก็เมื่อเมื่อไหร่ที่มันลดน้อยลงเราก็จำเป็นต้องปรึกษาหารือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเพื่อจะ
ครับ
ลดการจับลงเพื่อไม่ให้เกินค่าที่เราได้คำนวณแล้วว่าจะเป็นค่าความยั่งยืนของของทรัพยากรที่จะ
ครับ
ไม่ให้ลดน้อยไปกว่านี้ครับผม
อืมครับเรามีอยู่แล้วใช่ไหมเราคำนวณยังไงครับคุณเฉลิมชัยครับ
มีครับก็ คำนวณจาก ปริมาณหรือว่า ปริมาณการจับที่เราได้สถิติมาสิบยี่สิบปีย้อนหลังนะครับเพื่อจะมาดูคำนวณว่าตัวเลขมันอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่ที่เราจะมีความมั่นใจที่จะใช้ค่านี้ในการบริหารจัดการทรัพยากรเขาเรียกว่าค่า
ครับ อืม
เอ็ม เอส วาย
เอ็ม เอส วายอืม
คือ ครับ Maximum Sustainable Yield นะครับ
ครับ
ผลิตยั่งยืนสูงสุดที่จะมีไว้ได้ อันนี้ก็คือโดยในปกติทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งอ่าวไทยทั้งฝั่งอันดามันเนี่ย
ครับ
ตัวเลขก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านตัน
ครับ
ของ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 ปริมาณที่จะมาใช้ได้แต่เราไม่ได้ให้ใช้ทั้งหมดต่อปีครับ
ต่อปีใช่ไหมฮะ ฮะฮะ
เราไม่ได้ใช้ทั้งหมดเราจะกลับเก็บสัดส่วนไว้ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้เพื่อจะเพื่อจะไม่ให้มันเกินจากตรงนั้นไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่เรามาใช้ในการจัดสรรทรัพยากรให้กับชาวประมงได้ได้ได้ในเรือแต่ละลำที่ไปใช้หรือไปจับมานะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ทำมาต่อเนื่องตั้งแต่ปี
ครับ อืม ครับ ครับ
ตั้งแต่ปีห้าเก้านะครับ
ครับ
นะครับ
เอาแล้วอย่างนี้เราจะทราบได้ไงแต่ละลำแต่ละลำเขาจะได้จับปลาได้เท่าไหร่แต่ละปีแต่ละปีเนี่ย
จะมีมีมีการคำนวณครับแต่ละลำก็จะมีการคำนวณว่าเขาจะสามารถจับปลาได้ประมาณกี่ตันต่อต่อปีนะครับ
เหรอฮะอ๋อ ครับครับ
ก็จะ ตอนนี้มันมันเรายังไม่สามารถที่จะไป ชั่งน้ำหนักในในเรือในขณะนั้นได้ทันทีนะครับก็มีการประเมินโดยใช้ล็อกบุ๊กนะครับเรียกว่าการจดสมุดปูมเรือไว้แล้วก็มาตรวจที่เวลาขึ้นหน้าท่าอีกครั้งหนึ่งเวลาสัตว์น้ำขึ้นท่าก็จะก็จะประเมินอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้ตัวเลขออกมานะครับซึ่งจะจะเป็นปริมาณที่แต่ละลำเนี่ยก็จะจะสามารถจับสัตว์น้ำได้นะครับ
อืม ฮะเต็มไม่เต็ม ครับ อ๋ออย่างสมมติลำ
นี่ครับถ้า
ลำลำลำหนึ่งอาจจะไม่เกินหนึ่งตันเราก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็ไม่เกินหนึ่งตันถูกไหมฮะโดยหลักการ
ครับถูกต้องครับเพราะว่ามันมีปริมาตรของของเรือในการที่จะที่จะที่จะบรรจุอยู่บรรทุกอยู่นะครับ
อ๋อ ครับ ครับครับครับ
นะครับ
ครับมีข้อจำกัดอยู่อืมครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ใช้ตรงนี้แหละในการคำนวณซึ่งแต่ละปีแต่ละปีเราก็จะรู้ว่าตัวเลขมันใกล้ถึงหรือยังใกล้ถึงหรือยังแล้วก็เอ่อเรื่องของฤดูกาลจำเป็นด้วยไหมครับว่าต้องเอามาใช้ด้วยตรงนี้
เขาเรียกว่าท้องเรือนะครับ ครับผม ในการ สงวนรักษาพันธุ์สัตว์น้ำใบอ่อนหรือพ่อแม่พันธุ์เนี่ยเราเราต้องใช้การจัดการเรื่องพื้นที่ไว้ด้วยนะครับอย่างที่เราได้ให้สัมภาษณ์ไปหรือว่าคุณได้พูดคุยกับคุณบุรพัฒน์นะครับเรื่องของการปิดอ่าวนะครับการปิดอ่าวเพื่อจะสงวนรักษาพื้นที่ให้สัตว์น้ำได้มีพื้นที่
ครับ ครับ ครับ
ดูแลตัวอ่อนหรือว่าวางไข่รักษาตัวอ่อนพวกนี้นะครับก็เป็นบริหารจัดการควบคู่กันไปกับ
อืม
พื้นที่ที่เราอนุญาตเวลาเราอนุญาตเนี่ยเราก็จะ ไม่ให้เขาเข้ามาในในบริเวณนี้นะครับจะมีกฎหมายบังคับไว้เพราะฉะนั้นก็ท่านต้องออกไปทำในนอกเหนือจากบริเวณที่เรากำหนดนะครับ
ครับ อืม
ก็สัตว์น้ำที่หรือเครื่องมือที่อนุญาตให้ ไม่ใช่บริเวณนี้ก็ยังทำได้ปกติแต่บริเวณที่เราประกาศพื้นที่ไว้ก็จะจะต้องห้าม
ครับ
เครื่องมือบางชนิดที่ที่มันมีประสิทธิภาพสูงและเข้าไปทำลายนะครับ
ครับ ครับอ่ะเอาละครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผู้ประกอบการถ้าใครสนใจสินเชื่อตัวนี้ก็เอ่อมีมีทำไม่มีระยะเวลาอะไรกำกับไหมครับคุณเฉลิมชัยฮะ
ก็ประมาณให้ยื่น เข้ามายื่นขอได้ที่สำนักงานประมงจังหวัดนะครับใช้เวลาประมาณหนึ่งปีนะครับเราก็ไม่ได้รีบท่านมีเวลาที่จะ
ครับ
พินิจพิเคราะห์ว่าท่านจำเป็นต้องใช้จริงหรือเปล่าแต่ถ้าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ใช่ว่าหนึ่งปีแล้วยังไม่ได้ทำอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเรามีวงเงินอยู่ว่า
ฮะ
ห้าพัน ล้านบาทถ้าสมมติว่าเต็มวงเงินก็คงจะไปต่อไม่ได้นะครับก็ตรงคงต้องปิดรับสมัครแล้วก็
อืม
ค่อยค่อยดูกันใหม่ว่าจะเปิดเฟสสามหรือเปล่านะครับแต่ถ้ายังไม่เต็มนะครับท่านมีเวลาหนึ่งปีนี้โดยหลักการนะครับ
ครับ ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับคุณเฉลิมชัยสุวรรณรักษ์นะครับอธิบดีกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับคุณผู้ฟังครับสินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่องผู้ประกอบการประมงเฟสสองนะครับ มูลค่าทั้งหมด ห้าพัน ล้านบาทใครสนใจก็ติดต่อประมงจังหวัดได้เลยนะครับเอาละครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ถามท่านผู้ฟังนะครับว่า มหกรรมร่วมใจแก้หนี้ครั้งที่หนึ่งนะครับซึ่งธนาคารออมสินเป็นเจ้าภาพในการจัดงานนี่ประสบว่าปรากฏว่าประสบความสำเร็จนะครับโดยสามารถช่วยลูกค้าได้เป็นจำนวนหนึ่งคำถามคือมีลูกค้าที่ได้รับการดูแลไปแล้วเนี่ยจำนวนทั้งหมดกี่รายด้วยกันคำตอบคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน รายนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับ กลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ